ค่ะพี่อ้อมคะบางคนบอกว่าชอบในเรื่องของการจัดสวน หรือว่าปลูกแบบว่าสนามหญ้าที่บ้านมีแบบเป็นสวนเล็กๆบ้างไหมคะพี่อ้อม
อืม ค่ะ ที่กรุงเทพไม่มีแต่ว่าที่ต่างจังหวัดมีเป็นสวนใหญ่มากเลย
ค่ะ โอ้โหแต่ว่าข่าวนี้นะคะนำเสนอโดย
ค่ะ
น้องพีและน้องว่านค่ะแต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่บางทีก็ต้องมีสวนรดน้ำตลอดเวลาแต่ต่อไปนี้อาจจะไม่ต้องรดแล้วค่ะเขาจะทำให้พื้นที่สนามหญ้าเขียวขจีตลอดปีค่ะ
อืม ทำไม เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะแต่ที่ไหนยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่อ้อม
นั่นน่ะสิ
ต้องไปติดตามที่น้องว่านกับน้องพีกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ผมว่านเด็กชายนคเรศ โพธิรัตน์หนุ่มน้อยมาดนิ่งแต่จริงใจรายงานตัวครับผม
ผมพี่เด็กชายรุ่งอรุณอุปละหนุ่มหล่อหน้าคมคนน่ารักรายงานตัวครับผม
วันนี้เราสองคนจะไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ใช่แล้วครับซึ่งที่นั่นนะครับเขากำลังประสบภัยแล้งครับจึงทำให้ลดการจ่ายน้ำครับและที่สำคัญเขายังขอความร่วมมือจากประชาชนครับให้ลดการรดน้ำต้นไม้และสนามหญ้าครับจึงทำให้หลายๆครัวเรือนนะครับเปลี่ยนจากการใช้หญ้าจริงเป็นใช้หญ้าเทียมกันครับ
ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยนะครับรายละเอียดข่าวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลย เจ้าของบ้านจำนวนไม่น้อยในเมืองลากูน่านิเกลทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านด้วยการจ้างคนงานมารื้อสนามหญ้าหน้าบ้านและปูทดแทนด้วยแผ่นหญ้าเทียมครับถือเป็นมาตรการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับโดยเมื่อเดือนที่แล้วสำนักงานการประปารัฐแคลิฟอร์เนียออกกฎปรับลดการจ่ายน้ำประปาตามบ้านเรือนลงและขอความร่วมมือจากประชาชนให้ระงับการรดน้ำต้นไม้หรือสนามหญ้าหน้าบ้านเพื่อเป็นการประหยัดน้ำด้วยล่ะครับ
ทางด้านเจ้าของธุรกิจติดตั้งหญ้าเทียมบอกครับว่าในช่วงที่ผ่านมาธุรกิจได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างมากเลยล่ะครับเนื่องจากเจ้าของบ้านต่างรับรู้ถึงปัญหาความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีจึงหันมารื้อหญ้าจริงออกและปูแผ่นหญ้าเทียมบนสนามหน้าบ้านแทน ช่วยให้เจ้าของบ้านประหยัดเวลาในการรดน้ำสนามหญ้าและประหยัดเงินที่จะต้องจ่ายเป็นค่าน้ำประปาแถมหญ้าปลอมยังดูแลรักษาง่ายและเขียวขจีตลอดทั้งปีอีกด้วยครับ
ขณะที่เจ้าของบ้านรายหนึ่งบอกครับว่าหลายปีที่ผ่านมารัฐแคลิฟอร์เนียประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักครับการที่เขาเปลี่ยนจากสนามหญ้าจริงเป็นสนามหญ้าเทียมจึงช่วยลดการใช้น้ำลงได้มากเลยล่ะครับ
สำหรับภัยแล้งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในรัฐแคลิฟอร์เนียตลอด 4 ปีที่ผ่านมานั้นส่งผลให้นายเจอรี่ บราวน์ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียออกคำสั่งบริหารเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรัฐ ในการลดการใช้น้ำประปาในหลายเขตลงอย่างน้อย 25% ของปริมาณการใช้น้ำในปี 2556 รวมไปถึงให้ใช้วิธีปันส่วนการใช้น้ำด้วยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากหนังสือพิมพ์ LM Time รายงานอ้าง ข้อมูลของนักวิทยาศาสต
My lawn and the edges. I would wash down my driveway and stuff with water, and
ร์องค์การ บริหารการบิน และอวกาศแห่งชาติ
after a while, I mean, during the times where we had plenty of water, it didn't really bother me.
หรือนาซา ที่เรียกร้องให้รัฐแคลิฟอร์เนีย ใช้มาตรการปันน้ำ เนื่องจากข้อมูลดาวเทียมขององค์การนาซาพบว่ารัฐแคลิฟอร์เนียแห่งนี้มีน้ำเพียงพอที่จะใช้ได้อีกเพียง1 ปีเท่านั้นครับ
ต้องบอกว่าความแห้งแล้งนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับ
ฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องหันมาประหยัดน้ำและทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ประเทศเรานี่อุดมสมบูรณ์ครับ
ถูกต้องเลยครับบ้าน และถ้าเกิดบ้านใครนะครับยังเหลือพื้นที่ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ครับเพื่อที่จะให้บ้านมีความร่มรื่นครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของพวกเราสองคนหมดแล้วครับ
ครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
ห้องข่าวเยาวชน
สำหรับวันนี้ สวัสดี
สวัสดีครับ